ครับมาดูตัวเอ็มสาห้าหนนะครับปั่นโรตารี่นะครับโอ้โห,โหอะไรครับน,นี่อะไรตัวลงจม ดูครับสามห้าหนึ่งเอครับสามห้าหนึ่งเอละเอียดมากกับตัวนี้ครับทีสองครับอ,อันนี่ เอ้ยมาทำไมวะนี่วะไปออกไปดูครับสามห้าหนึ่งอซีรีส์สของยันม่านะครับค่ายนี้ก็โอเคสี่สูงครับ5้าสิบเอแรงมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นะครับเจ้าเอเลี่ยนเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับปันหนึ่งปันสองเจ้าปันหนึ่งหรือสองตัวหลังไมวหนึ่งนะแมวหนึ่งนะพาเลยเร็วๆไปโอเคครับอปันสองสองนะครับตัวนี้โรตารี่สองนะครับโรตารี 2, ่สองก็แล้วก็ใส่ ไฮสองครับละเอียดดีตัวนี้ละเอียดมากเลยครับรอบเดียวก็เหลือแลแล้วนะครับเพราะไม่มีหญ้าครับไถเสร็จก็ปั่นเลยจะตัวนี้ยอมรับมากว่าแรงจริงสุดจริงครับตัวนี้ครับทุกอย่างดีหมดครับเสียอย่างเดียวบริโภคน้ำมันนิดหนึ่ง ตามแรงครับตามแรงดูกันนยาวเลยนะครับแบบนี้ไม่ต้องมองหลังนะครับตามจีนครับซัดเข้าไปเลยครับเอ้เจ้าตัวเล็กเจ้าระวังนะ้าตายเอ้ย

ไมถอยไปทำไมครับจะไม่วนเลยวนยาวเลยครับไม่ต้องถอยครับวนยาวไปเลยวนยาววนยาววนยาวไปเลย วนยาไปเลยครับวนยาไปเลยตีวนมาเลยยาวไปเลยไปทต้ทงถยยาวเลยมันละเอียดอยู่แล้วตัวนี้ไม่ต้องถอยครับยิงยาวอย่างเดียวเลยโอ้ยสุดๆจริงๆครับ รถใหม่มือเก่าครับโอ้โหมันเสียเวลาตรงต้นถอยนี่แหละครับอัตราการกินกนมันก็เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ ปกติวิ่งรอบเดียวก็วิ่งยาวเลยนะครับเห็นใจกันหน่อยครับช่วงนี้นะ้ำมันแพงเหลือเกินอย่าต่อกันเลยมีเท่าไหรก็จ่ายนะครับปัน0้าร้อยครับ ขาตีห้ายแต่ปีนี้ขอนะครับขาตีขอสักหกร้อยก็แล้วกันไม่ไหวน้ำมันแพง แรงจริงครับตัวนี้ครับะใจมากแรงมากครับแรงสุดสครับตัวนี้แรงสุดสครับแรงสุดเลยครับจะยาไปเลยตัวนี้นะครับดูสิครับ อืม uh huh. ดูละเอียดเลยครับตัวนี้ละเอียดมากละเอียดมากโอ้ยยยย่ยยยยยยยเลยใส่ยั้ยยยัยยยยยย่ยัยยย หยียบอย่างเดียวครับ้ะถอยทำไมลูกพี่โอ้โหมาเก็บครับสองก้อนก็มาเก็บให้นะครับตัวนี้อจะถอยมาทำไมไม่้องถอยยาวเลยวนเลยแล้วประกวดนางงามครับตีให้กลบก็เป็นนั้นใช้ได้ นโนนสง่าอำเภอละหันทรายนะครับตัวนี้นะครับ YM ตัวนี้สามห้าหนึ่งยตัวนี้ก็อายุนางก็หกเจ็ดเดือนนะครับอารื่อยๆืยเรือยเยอันนี้ช็อตดูช็อตตอนตีโค้งนะครับ ถอยทำไมอีกยาวไปเลยดูดูกันถอยครับดูครับอ,อืออดูครับออโอ้โหเล่นถอยเ,เนียบเลยนะครับ อยู่กันยาวๆไปเลยครับตัวนี้ครับอ่ะเหลืออีกสองรอบก,ก็จะหมดแล้วตัวนี้นะครับสักรอบสองรอบก,ก็น่าจะโอเคแล้วโอเคอ่าการถอยถามมาดีไหมก็ดีครับเพราะว่าถอยไปเก็บมุมแต่ว่าตามหลักการแล้วนะครับก็คือต้องตีให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปเก็บมุมหรือจะเก็บมุมก่อนก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ เก็บมุมเก็บมุมเสร็จกันนี้ก็วิ่งยาวเลยครับวิ่งยาวเลยครับเพราะยังไงก็ห้าสิบเบียร์แรงนี่ก็ถือว่าตีละเอียดอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันแรงอยู่แล้ว นะครับอีกสักรอบหนึ่งครับ เรื่องแผวแล,ล้วครับตัวนี้แผวแล,ล้วฮะ เป็นคนครับโหนาแถวนี้นี่เหลือเกินเลยนะครับบิ่งเกาโหยสองรอบมันจะเต็มแล้วคุณตลบอย่างนี้ตายเลยรถเขียวก็ไม่ต้องกลับลำแล้วครับอย่างเงี้ย อ้าวอ้าวนี่อะไรกันเนี่ยอ่าไปก่อนออกไปก่อนอันนี้ก็ปีหกเจ็ดนะครับนาปีเอาจอเดียมาถ่ายจอเดียสี่สิแปงครับอันนี้ก็เป็นของนิยันมาห้าสิบแปงมาตีครับ ละเอียดดีมากครับยาวแล้วครับตัวนี้ ยันม่าห้าสิบเอ็ดแดงตัวนี้ก็ถือว่าโอเคตระกูลยันม่านี่รอบจะมาไวนะครับตัวนี้รอบจะมาไวมากครับพอเร่งเป็นเหยียบเป็นพุ่งเลยตัวนี้นะฮะ โอเคโอ้โหมาแล้วฮะยาวมาเลย ยวอย่างดีครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็ตีโลตีตูตรี่สองใส่ไฮสองนะครับตัวนี้พอะดีมันก็จะชื้นๆนหน่อยหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวพอแค่นี้ไปก่อนนะครับ